สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ้มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb To Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ้มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ คลิปในวันนี้อุ๋มมาพร้อมกับข้อความจากจักรวาลที่ต้องการจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ โดยที่อุ๋มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงานนะคะ แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น Timeless คือคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ่มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ่มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาละมาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ อุ่มจะใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องทราบในตอนนี้บ้างคะเบอร์ 40 นะคะ กับ Psychic Protection Around me now a shield of gold protecting me strong and bold เบอร์ 33 นะคะ กับ Creativity by all above and all below let me connect let creativity flow มี Master Number มานะคะ เบอร์ 12 กับ Success นะคะ Success that's true belongs to me Success with honor integrity สำหรับข้อความแรกนี้นะคะ อุ๋มนึกถึงคำว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด <laughs> นะคะ ไม่ว่าเราจะนิยามหรือให้คำจำกัดความกับคำว่ามารนะคะ ไว้ว่าอย่างไร มารเนี่ย อาจจะเป็นอีโก้อัตตาความกลัวของเราก็เป็นได้นะคะที่มันอยู่กับเราเนี่ยแหละค่ะที่มันเป็นแบบ ที่มันเป็นมารในตัวเรานะคะขอโทษที่อุ๋มพูดตรงๆนะคะแต่อันนี้คืออุ๋ม <laughs> เข้าใจความเป็นคนของตัวเองได้ดีขึ้นได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะอุ๋ม ก็มีทั้งด้านดีด้านมืดด้านสว่างด้าน ที่ ไม่น่ามองไม่น่าดูเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอุ๋มเข้าใจ <laughs> ด้านนี้ของตัวเองและของมนุษย์เราเป็นอย่างดีหรือแม้กระทั่งมันอาจจะ เป็นพลังงานนะคะเป็นพลังงานลบๆนะคะเป็นพลังงานด้านมืดที่ผ่านหรือแฝงตัวมากับคนอื่นคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะไม่ว่าจะใกล้ชิดมากน้อยแค่ไหนหรือสนิทชิดเชื้อมากน้อยแค่ไหนนะคะ มนุษย์เราทุกคนย่อมมีทั้ง ด้านมืดและด้านสว่างในตัวเพียงแต่ว่าใครนะคะใครจะควบคุมหรือจัดการ หรือจะยอมแพ้นะคะพ่ายแพ้ต่อด้านมืดของตัวเองหรือไม่นะคะ และ บอกได้เลยว่าการที่คุณเลือกความรักความจริงและแสงสว่างนะคะ คุณให้จักรวาลนะคะให้ higher self ให้เทพเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักคอยชี้แนะแนวทางกับคุณในทุกๆย่างก้าวของการดำเนินชีวิตไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรทำกิจการอะไรนะคะ หรือคุณอาจจะแบบแค่เพียงแค่แบบ แค่มีชีวิตอยู่อะค่ะแค่การมีตัวตนหรือการปฏิบัติตัวของคุณกับคนอื่นๆนะคะ ก็เรียกได้ว่า คุณสามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำกุศลได้ตลอดเวลาค่ะ มันไม่ได้จำเป็นต้องแบบสละเงินหรือทำบุญด้วยเงินอย่างเดียวคุณสามารถทำบุญหรือสร้างบุญได้ด้วยวิธีการต่างๆมากมายหลากหลายค่ะ และขอให้รู้ไว้ว่าความดีบุญกุศลที่คุณทำไม่เคยสูญหายไปไหนนะคะ ยังไงมันก็จะกลับหาคุณวันยังค่ำไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งทั้งที่จริงแล้วอ่ะมันอาจจะกำลังกลับมาหาคุณนะคะความดีเนี่ยมันกำลังตอบแทนคุณอยู่ก็ได้เพียงแต่ว่าคุณอาจจะ เหมือนกับว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับความคาดหวังของตัวคุณเอง 100% ซึ่งแน่นอนว่าแบบ คือเรามนุษย์เราที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นะคะ อยู่ในโลก 3D อยู่ในยุคนี้ เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรามองเห็นได้หรือจับต้องได้นะคะ สัมผัสได้ที่มันเห็นเป็น physical ไม่ว่าจะเป็นเงิน ทรัพย์สินนะคะบ้านที่อยู่รถนะคะ ต่างๆนานาที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราสามารถจับต้องและครอบครองได้บางทีเราจะตัดสินว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยฉันยังมีเงินในบัญชีไม่มากพอเลยหรือว่ายังไม่เท่าที่ฉันต้องการเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณอาจจะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะ มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมจากแต่ก่อนนะคะซึ่งบางทีเราคุณอาจจะเผลอหรือหลงลืมหรืออาจจะแบบไม่ได้มองเห็นถึงข้อดีจุดนี้ไปแต่อุ๋มอยากจะบอกให้คุณได้รู้ไว้ว่า อย่าได้กลัวที่จะ ทำความดี หรือเหมือนสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปนะคะอย่าได้กังขาในตัวเองอย่าได้สูญสิ้นความเชื่อมั่นและความศรัทธาที่คุณมีต่อตัวเอง มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ๋มจะใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ เบอร์ 29 นะคะ A blessing on a battle that cannot be avoided ผมเห็นพลังงานของไพ่ใบนี้แล้วนึกถึง Nine of Wands นะคะ หลายๆคนเนี่ยเป็น Wounded Healer นะคะ หรือ Wounded Warrior นะคะ คุณต้องเจอความเจ็บช้ำความเจ็บปวดผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านวิกฤตต่างๆนานาที่จะช่วยหล่อหลอมหรือช่วย crack open นะคะช่วยทำให้คุณตื่นรู้นะคะและจดจำจิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวเองได้และเข้าใจและยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้นนะคะนี่คือพลังงานของคุณอาจจะมีแผลเวอะหวะมาเต็มตัวแต่อุ๋มมักจะพูดเสมอๆเวลาอุ๋มเห็นไพ่แบบ หรือพลังงานของ Nine of Wands นะคะ ว่า คุณจะมองไหมว่ามันเป็นบาดแผลที่น่าเกลียดนะคะน่ากลัวคิดเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บช้ำหรือคุณจะมองบาดแผลเหล่านั้นนะคะ ว่ามันเป็นตราเกียรติยศของตัวคุณเอง มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ๋มจะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Queen of Think นะคะ หรือ King of Swords Ace of Earth นะคะ หรือ Ace of Pentacles Nine of Think นะคะ หรือ Nine of Swords ขอโทษนะคะ พอดีเมื่อกี้เผลอไปโดนกล้อง พลังงานหลังไพ่คือ Five of Earth นะคะ หรือ Five of Pentacles เห็นข้อความทั้งหมดแล้ว อุ่มนึกถึงคำพูดของโอปราห์วินฟรีนะคะว่า turn your wounds into wisdom นั่นหมายความว่าเมื่อใดที่คุณพยายามทำความเข้าใจหรือพยายามเรียนรู้ว่าปัญหาอุปสรรควิกฤตหรือความท้าทายที่คุณเจอบทเรียนเหล่านั้นนะคะ มาสอนอะไรคุณ แล้วเมื่อใดที่คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าคุณจำเป็นต้องเรียนรู้ ปัญหาหรืออุปสรรคเหล่านั้นให้ได้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยตัวคุณเอง และเมื่อใดที่คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ได้ทีละเปลาะนะคะ หรือบางคนอาจจะแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนั่นก็ถือว่าโชคดี ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะใช้ ความรู้เหล่านั้นนะคะ เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ ไม่ว่าคุณจะ แชร์ประสบการณ์ชีวิตโดยตรงของคุณนะคะ เพื่อ งานการกุศลนะคะ หรือเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ หรือแลกเปลี่ยนเป็นพลังงานได้หมดค่ะ เพราะว่าคลังความรู้เหล่านั้น มันคือสมบัติ มันคือของมีค่าหรือล้ำค่าที่สุดที่ตัวคุณมี นะคะ ซึ่งผมเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของความมั่นใจหรือความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ หรือคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงิน ในขณะนี้ที่ดูคลิปนี้นะคะหรือคุณอาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้ แต่ขอให้คุณได้รู้ไว้ว่า อย่าเก็บของดีไว้กับตัวค่ะ ใช้ความรู้ของคุณใช้พรสวรรค์ใช้ความสามารถของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วเห็นคำที่เขียนอยู่ตรงหัวไหล่ของผู้หญิงคนนี้ไหมคะ กับเฟสนะคะ เมื่อกี้ที่อุ๋มพูดเอาไว้นะคะ ในตอนต้นคลิป ว่าอย่าได้สูญสิ้นความเชื่อมั่นและความศรัทธาต่อตัวเองต่อสิ่งที่คุณทำและจักรวาลค่ะ มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ๋มจะใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ เบอร์ 22 นะคะ TP Hestia Home อุ๋มอ่านออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ มี Master Number มาอีกแล้ว เบอร์ 14 นะคะ กับ TP Ipona นะคะ Wise Leadership เบอร์ 38 นะคะ กับ TP Morrigan Death and Magic คุณผ่านนะคะ การ transform ตัวเองนะคะ สำเร็จ ในระดับของ หลักสูตรนะคะ สำเร็จหลักสูตร The Alchemist นะคะ นี่คือตัวตนของคุณ คุณสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงพลังงานลบๆ ให้กลายมาเป็นพลังงานบวกได้ นี่คือความสามารถของคุณนะคะ บางคนอาจจะเรียกว่า magic เวทมนต์นะคะ เชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆค่ะ เพราะว่าบอกได้เลยว่า คุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้นำนะคะแล้วคุณน่ะ จริงๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณควรที่จะนำยังไง การเป็นผู้นำที่ดีนะคะ เขาทำตัวแบบไหนหรือเป็นอย่างไร นะคะ จริงๆอ่ะคุณรู้ดีมากที่สุด บางคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตาม อายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เหมือนกับว่าคือคุณเป็นศูนย์กลางหรือจุดศูนย์กลางหรือแบบจุด เชื่อมโยงอะค่ะ จุดศูนย์กลางในที่นี้หมายความว่าทุกคนมองมาที่คุณ ทุกคนแบบให้ความรักความเคารพหรือเชื่อถือ หรือชื่นชมในสิ่งที่คุณทำในตัวตนที่คุณเป็นนะคะ เพราะคุณเห็นไหมคะ คือพลังงานด้านนี้ของเทพีมอร์แกนจะแบบออกดำๆ <laughs> ขออภัยเสียงน้องหมานะคะ อาจจะแบบดูแบบมืดๆ dark ๆหน่อยนะคะ แต่มาฝั่งนี้นะคะ แบบอุ๋ม คือนึกถึงพลังงานของไพ่ The Sun นะ <laughs> คือคุณแบบ สามารถ หรือจริงๆแล้วอะ คือคุณเข้าใจว่าด้านมืดและด้านสว่างนะคะ มันก็แค่แบบ สองด้านเป็นสองด้านที่จำเป็นต้องอยู่คู่กันนะคะ ต้องจำเป็นต้องอยู่คู่กันเสมอขาดด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้นะคะที่ใดมีความมืดย่อมมีแสงสว่างเสมอที่ใดมีแสงสว่างย่อมมีความมืดเสมอคุณรู้ว่าแบบเฮ้ย คือคุณเข้าใจความเป็น polarity ในทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครหรือแบบ ไม่มีใครหรือสถานการณ์ใดหรือแบบ ที่ใดที่จะมีแต่แบบโหเรื่องดีๆมีแต่ความสุขมีแต่ด้านสว่างอย่างเดียวที่เราบางทีเราอาจจะนึกถึงว่าเอ้ยแบบถ้าเกิดเราไปสวรรค์แล้วเราคงจะแบบอยู่แบบในนั้นแล้วเจอแต่สิ่งดีๆแบบทุกอย่างอะไรเงี้ยนะคะมันตรงข้ามกับนรก <laughs> นะคะขุมนรก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผลและมีหน้าที่ในตัวมันเองและหนึ่งในกฎของจักรวาลก็คือ polarity ค่ะขอคำแนะนำจากจักรวาลเพิ่มเติมค่ะ เบอร์39นะคะ A blessing for support เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะนี่คือแบบ <laughs> สัญญาณที่ดีมากนะ นะคะถ้าเกิดใครที่รู้แล้วหรือนิยามตัวเองว่าแบบ เป็น light worker นะคะเป็น light warrior นะคะ ขอให้คุณได้รู้ว่าคุณได้ รับความช่วยเหลือนะคะจักรวาล support คุณอยู่ตลอดเวลา เบอร์4นะคะกับ A blessing of the waters เบอร์37 A blessing for unity where once there was division ดีงาม ที่ผมพูดไปว่าคุณสำเร็จหลักสูตรของ The Alchemist นะคะนี่เลยค่ะ คุณสามารถที่จะ เยียวยาตัวเองนะคะแล้วก็เยียวยา ความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคนอื่นนะคะหรือสามารถช่วยเยียวยาผู้อื่นได้และการเยียวยาที่คุณทำได้ดีนะคะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการ เยียวยาทางด้านอารมณ์ ความรู้สึกแล้วก็จิตใจนะคะเพราะว่าธาตุน้ำนะคะ เป็นพลังงานของการเยียวยา ในภาพมีไพ่ของดอกบัวนะคะแล้วก็ผีเสื้อนะคะเป็นการ confirm ถึงการ transform นะคะแล้วก็การตื่นรู้ของคุณ แล้วก็ ในภาพนะคะมีน้องกระต่ายนะคะ เมื่อใดที่อุ๋มเห็นน้องกระต่ายอุ๋มรู้สึกถึง ความปราดเปรียวนะคะแล้วก็ความแบบ ความนุ่มนิ่ม ความเป็นแบบ tender ความแบบอ่อนโยนนะคะ คือคุณรู้จักที่จะ tame the beast ก็คือเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะใช้พลังของความรักไร้เงื่อนไขนะคะ การเยียวยา การปลอบประโลม ความเห็นอกเห็นใจ การเข้าใจหรือเมตตาผู้อื่นนะคะ คุณสามารถใช้ มันคือ gift นะคะ มันคือแบบพรสวรรค์ของคุณเลยอะที่คุณสามารถใช้มันเพื่อเยียวยาตัวเองและผู้อื่นได้ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Boss of Field นะคะ Queen of Cups <laughs> ใช่เลยนะคะ แล้วก็ Teen of Earth นะคะ หรือ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Four of Field นะคะ หรือ Four of Cups แล้วก็ Boss of Create นะคะ หรือ Queen of Wands เห็นไหมคะ อุ่มพูดถึง การเยียวยานะคะ การปลอบประโลม นี่คือพลังงานของเพศหญิงนะคะ แล้วก็ การที่ คุณสามารถที่จะ ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้นะคะ ทั้งด้านมืดและด้านสว่าง นั่นมันจะทำให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น Four of Cups บวกกับ Queen of Cups นะคะ ได้ Five of Cups ถ้าเกิดพูดถึง Original Rider Waite ก็คือคุณสามารถที่จะเรียนรู้นะคะ จากความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวดนะคะ ความเสียใจ ความทุกข์ต่างๆ และสามารถเข้าใจหรือมองเห็นได้ว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าแก้วน้ำ3ใบมันจะหกไป คุณยังมีแก้วน้ำอีก2ใบ นั่นหมายความว่าคุณมองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดีทำให้คุณ มีพลังใจ มีพลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป คุณรู้ว่าคุณยังมีแบบ เฮ้ย ยังมีถ้วยแบบอีก2ถ้วยอะ <laughs> ตั้งอยู่อะ ก็ผมเข้าใจว่าแบบ การที่บางทีเราเจอปัญหาแล้วเราแบบต้องพยายาม <laughs> ต้องพยายามนะ ต้องพยายามมองโลกในแง่ดี หรือพยายามคิดบวก บางทีมันก็ยากนะ อันนี้อุ่มเข้าใจ เพราะอุ่มก็เคยเป็น แต่ self talk ที่เป็น pep talk เนี่ย ก็ช่วยเราได้เยอะนะคะ หลายๆคนที่ฝึก self talk นะคะ พูดกับตัวเองหน้ากระจกนะคะ หรือฝึกการพูดหน้ากระจกเนี่ย หลายๆคนอาจจะ รู้เทคนิคนี้ดีนะคะ ว่ามัน ช่วยสร้างกำลังใจ สร้างแรงใจ เพิ่มความกล้าหาญแล้วก็ฮึกเหิมได้เป็นอย่างดี ขอให้คุณแบบพยายามทำความดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่อย่าให้ถึงกับคุณ แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนหลังหรือบนบ่าของตัวเอง แค่ค่อยๆทำนะคะ อุ้มนึกถึงแบบ พลังงานของเต่าน้อย <laughs> นะคะ slow and steady win the race นะคะ ยังไงคุณก็แบบ ไปถึงเส้นชัยค่ะ ยังไงคุณก็สำเร็จ ขอให้คุณบอกตัวเองไว้ค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่อย่าหยุดเท่านั้นเองค่ะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ เบอร์1นะคะ กับ Love Aphrodite I call to thee to bring a true love here to me พลังงานหลังไพ่คือเบอร์ 23 นะคะ กับ Romance Romance it is a sacred power let it come to me this hour ก็เบอร์ 35 นะคะ กับ Victory I shall celebrate and I shall rise I will let victory make me wise นะคะ เอาล่ะ คืออุ๋มมองนะคะ ว่า หลายคนเนี่ยอาจจะเรียนรู้ผ่านความรักความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะเป็นความรักกับคู่รักกับคู่ชีวิตสามีภรรยา หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกพี่น้องนะคะ คุณสามารถเรียนรู้ บทเรียนเหล่านั้นได้นะคะ แล้วสามารถเยียวยาความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนเหล่านั้นได้ หรือบางคนนะคะที่แบบเหมือนเคลียร์ karmic relationship แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัวหรือกับคนรักเก่าอดีตคนรักนะคะ บอกได้เลยว่าคุณจะเจอกับ soulmate นะคะ คู่แท้คู่ชีวิตของคุณในท้ายที่สุดนะคะ เพราะคุณดึงดูดกันอยู่นะคะคุณพยายามเคลียร์กรรมเก่าซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคุณจะชอบเพศใดก็ตาม หรืออยากจะเป็นเพศใดก็ตามนะคะคุณกำลังดึงดูดซึ่งกันและกันค่ะ อุ๋มเห็นว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะ แล้วก็มี victory มานะคะหรือแม้กระทั่งบางคนที่เลือกนะคะ เลือกใช้ชีวิตอยากจะเป็นโสด อยากจะอยู่คนเดียวนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือแบบมันเป็นปัจเจกเนาะ คุณอย่างน้อยอ่ะคือคุณมีความรักหรือรักแท้ให้กับตัวเอง และสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นๆได้ค่ะไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตร่วมอยู่กับใครอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือกับพี่น้องได้หมด นะคะ เพราะ romance ไม่ได้จำกัดแค่แบบความรักแบบในเรื่องของชู้สาวเนาะนะคะ ไม่ว่าคุณจะมองหรือนิยามหรือต้องการความรักในรูปแบบใด คุณมีมันได้นะคะ อุ๋มอยากจะบอกไว้นิดนึงนะคะ ว่าบางคนอาจจะแบบว่า เอ้ยแบบ lucky in love ไม่ lucky in game lucky in game ไม่ lucky in love อะไรประมาณนี้ อุ๋มไม่ได้บอกให้คุณโลภนะคะ แต่ว่าคุณมีมันได้หมดอ่ะ คุณมีมันได้หมด เพราะว่า คุณผ่านอุปสรรคมาเยอะอะ แล้วอุ๋มมองว่าคุณคู่ควรที่จะมีความสุข ที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คู่ควรที่จะมอบความรัก และได้เป็นที่รัก นะคะ มองภาพ <laughs> มองไพ่ใบนี้เอาไว้ค่ะ Victory กับ Success นะคะ เอาล่ะ นี่ก็คือข้อความทั้งหมดที่จักรวาลอยากจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ มาร่วมพูดคุยกันได้นะ อุ้มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย